สวัสดีครับผม thunTSR นะฮะวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ การเคลมสินค้านะฮะ การเคลมสินค้า IT นะฮะเช่นพวกเมนบอร์ด CPU การ์ดจอแรม อะไรอย่างนี้นะฮะทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่สามารถเคลมได้ก็ตามนะวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเคลมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ Synnex นะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เริ่มแรกก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเกริ่นก่อนว่า ผมเนี่ยส่วนตัวแล้วอ่ะไม่เคย เคลมสินค้าพวกนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเคลมจากตัวแทนจำหน่ายหรือว่าจะเคลมจาก Synnex หรือว่า a s c e n t หรือว่าIngram แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็จะมีอยู่ว่า ผมเนี่ย ก็มีคอมอยู่เครื่องหนึ่งนะที่ใช้เป็น Ryzen 5 2400G นะฮะ กับเมนบอร์ดตัวนี้ AB 350M นะฮะ HDV นะฮะเป็นตัวนี้จากทาง ASRock นะฮะ ซึ่งพอตอนใช้ไปเนี่ย เราก็ใช้ไป2ปีกว่าเกือบ3ปี ใช้ไปใช้มา ปั๊บ ดับคู่ครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับก็เลยเป็น เหตุให้ผมเนี่ยต้องไป เคลมที่ Synnex นะฮะนี่มีสติกเกอร์ Synnex นี่อันนี้ ถ้าสินค้าใดมีสติกเกอร์นี้ครับ เคลมที่ Synnex ได้โดยตรงเลยครับผมว่ามันจะดีกว่านะมันจะเร็วกว่าด้วยแล้วทีนี้เนี่ยพอมันเสียเนี่ยผมก็แบบ เฮ้ย ไม่เคยเคลมสินค้าเลยเว้ย ไหนก็ไหนๆก็ ไม่เคยเคลมใช่ไหม ก็เลยดูว่าต้องไปเคลมถึงไหนเนี่ยสรุปโอ้โห ถ้าจากบ้านผมนะก็ไกลพอตัวเพราะว่าอันเนี้ย เพราะว่า Synnex สำนักงานใหญ่เนี่ยที่ผมไปเคลมนะ อยู่แถวแถว เลียบด่วนรามอินทรา ก็ไกลพอตัวนะเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ฝั่งธนแล้วพอวันที่ผมไปเนี่ยนะ ผมก็ไม่ได้ รู้อะไรนะผมก็ไปแบบดื้อๆเลยเหมือนคนไปไม่เคยไปสถานที่สักสถานที่หนึ่งอ่ะมันก็จะ feel แบบ ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมแต่ผมก็แบบ ก็มันคือ Synnex จริงๆมันไม่ได้มีอะไรอ่ะมันก็ เหมือนแค่แปลกที่อะไรอย่างงี้คนมันไม่เคยนะ แต่พอไปเคลมนะโอ้โห คนนี่เรียกได้ว่าต่อให้เป็นยุคโควิดนะฮะ ก็ยังถือว่า เยอะพอสมควรนะ วันนี้เนี่ย ไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งไปรับเมนบอร์ดตัวนี้กลับมานะ ก็คนก็ประมาณ10กว่าคนนะที่แบบในช่วงที่ผมไปนะณช่วงเวลาที่ผมไปก็เป็น10กว่าคนนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าให้พูดถึงเรื่องวันแรกที่ไปเคลมเนี่ยผมก็ เตรียมของไปเลย เนี่ยก็มีบอร์ด ASRock นะฮะแล้วก็ CPU Ryzen 5 2400G นะฮะก็เคลมไปก็ถือไปดอกแดกดอกแดกดอกแดก บอกพี่ครับพอดีมาเคลมสินค้าครับแล้วเขาก็ เอาใบมาให้เราเขียน เขียนเบอร์โทรกับชื่อแค่นั้นเองมั้งเบอร์โทรชื่อ อะไรประมาณนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะ detail แล้วเขาก็จะเช็คเลขเนี่ยมันจะคือเมนบอร์ดเนี่ยมันก็จะมี เลขของเขานะserial number อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะมี serial number นะเนี่ยตรงเนี้ย serial number เขาก็เช็คแล้วเขาก็ยิงเข้าระบบนะคือตอนเอาไปเคลมอะโคตรไวเลยนะไวมากมันเป็นอะไรที่ไวมาก พอใส่ detail พอเขียนรายละเอียดอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่เขาก็ถามอาการว่าแบบ มันเป็นยังไงผมก็บอกว่าเนี่ยมันเปิดไม่ติดนะพอผมลองสลับแล้วมันก็เปิดไม่ติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีเนี้ยเขาก็เขียน detail ของอาการไปใช่ไหม เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ใบนี้มา เขาจะให้ใบสีฟ้านี้มา ที่ Synnex เนี่ย พอเขาให้มาใช่ปะ ในนี้เนี่ยมันก็จะมี detail นะ detail พวกแบบ รายละเอียดว่า เป็นสินค้าประเภทไหนเป็นอะไรนะฮะสินค้า มีอาการยังไงเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนอันนี้มีบอกไหม มีอาการยังไง เกิดปัญหาอะไร แล้วก็มีวัน พูดถึง วันไอ้นี่วันหมดประกัน พี่พูดว่าโอ้โหเกือบจะหมดแล้วเชียวก็คือแบบ ประกันผมอะไอตัวเมนบอร์ดอะหมดเดือน9หมดเดือน9แล้วประเด็นคือหมดเดือน9เดือนนี้เดือนอะไรเดือน7แล้วครับ แต่ตอนไปส่งผมส่งเดือน6นะ ทีนี้เนี่ย โอ้โหหมดเดือน9วันที่28เดือน9เขาก็บอกว่าโอ้โหมันใกล้หมดนะโอ้โหแบบอีกนิดเดียวเองอะไรอย่างนี้ เกือบไม่รอดแล้วซึ่ง CPU ของผมก็เช่นเดียวกันครับปีเดียวกันเลยแต่ว่าเดือน12ก็ถือว่าอาจจะพอมีโชคอยู่บ้างนะฮะ ทีนี้เขาก็ยื่นใบนี้มาใช่ไหมผมก็เซ็นไป แล้วเขาก็บอกว่า รอประมาณ15วัน เขาบอกว่าไม่เกิน15วันอันเนี้ย เนี่ย ไม่เกิน15วัน ผมก็แบบ รออย่างใจจดใจจ่อนะฮะ15วันผมก็ เมื่อไหร่จะมา สุดท้ายพอประมาณ10วันเนี่ยผมก็ ลองโทรไปถามเว้ย พี่ครับ เอาใหม่ พี่ครับ พี่ครับ ของมายังครับ อ๋อยังกำลังเช็คอยู่นู่นนี่คือแบบของยังไม่มานั่นแหละ ผมก็แบบ สงสัย15วันมั้ง พอ15วันปุ๊บ ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรโทรมา ก็ไม่มีใครโทรมาเลยก็แบบ15วัน ไม่ได้ดิสเครดิตนะแต่ว่า15วันเขาบอกไม่เกิน15วันผมก็ ตั้งใจรอนะแต่พอหลังจากเลย15วันผมก็รู้แล้วว่ามันคงเกินแน่นอน ทีนี้ผมก็เลยปล่อยเลยผมก็ เข้าเลยเว็บผมก็เข้า Google Synnex เคลมอะไรอย่างงี้มันก็ขึ้นว่า Synnex เช็คอะไรเช็คเนี่ยตรวจสอบงานซ่อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่แล้วมันก็มีหมายเลขให้ใส่เนี่ย หมายเลขด้านบนเนี้ยหมายเลขด้านบนเนี้ย เนี่ยไอ MT อะไรสักอย่างเนี่ย633อะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้ใส่ไปใช่ไหม ใส่ไปมันจะขึ้นรายการว่า ของเนี่ยเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วถึงขั้นตอนไหนแล้ว ผมก็เช็คไปเว้ย ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ มันไม่ค่อยได้อัปเดตอ่ะก็เหมือนก็ดูได้อะแต่ว่า ดูให้สบายใจเฉยๆนะแล้วพอมาเมื่อ วันก่อน เมื่อวานอ่ะนั่นแหละ วันก่อนอ่ะก็เขาก็โทรมาสวัสดีค่ะเมนบอร์ดได้แล้วนะคะผมโคตรดีใจเลยเพราะว่า1การเคลมเนี่ยจะได้ ตัวที่เป็นถ้าเกิดซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้เนี่ย สมมุติว่าตัวเราเสียจริงเสียหนักเลยสมมุตินะ ผมก็นึกว่าผมเสียหนักผมก็ดีใจว่าแบบ เฮ้ยเราจะได้ตัวไหนวะ จะได้ตัวเดิมหรือว่าจะได้ตัวที่เป็นเทียบเท่าแต่รุ่นอื่นหรือว่า จะได้ตัวที่สูงกว่าผมก็ไอ้ที่ผมคิดคือผมแบบ เฮ้ยสงสัยแม่งเราเคลม B350 เว้ยถ้าแม่งพังแล้วของไม่มีอ่ะ B450 ต้องมาแล้วสุดท้ายคือ ตัวเดิมเลยจ้าตัวเดิมเลย ตัวเดิมไม่ไปไหนแต่ตอนเคลมเนี่ยเขาไม่ได้เอากล่องไปนะหมายถึงเมนบอร์ดเนี่ยเขาไม่เอากล่องนะ เขาจะเอา ถ้าเป็น CPU อ่ะเขาจะเอากล่องนะ แล้วก็เอา sink ด้วยอย่าลืมอย่าทำหายกัน ทั้ง sink ทั้งกล่องเลยถ้าของ CPU นะ เนี่ยเลย เนี่ยตอนที่เขารับตอนพอเขารับของไปเนี่ยเขาก็ใส่อย่างเงี้ยมาเลย เนี่ยใส่อย่างงี้มาเลย พอคืนมาก็คืนมาอย่างงี้เลยแต่ว่าเป็นถุงใหม่ ก็แบบ ก็ พอผมแบบเห็นของอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าตัวเดิมแน่นอนอย่างเงี้ยถือมาอย่างงี้ สรุปก็คือ ระยะเวลาในการเคลมของผมนะฮะสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ครับก็1เดือนพอดีนะฮะ1เดือนพอดี ก็จริงๆก็ไม่นานนะ1เดือนแต่ว่าเหมือนแรกๆเขาบอก15วันผมก็ดีใจไง15วันก็ได้แล้วอะไรอย่างงี้1เดือน แล้วอันเนี้ยอาการเสียมันก็คือ ที่มันเสียจริงๆอ่ะผมไม่ที่ผมเอ้ย ทุยที่มันเสียจริงอ่ะที่ผมพบนะก็คือ ไอ้นี่นะ ไอ้ภาคเสียงนะ มันพัง เพราะว่าเสียงมันไม่ออก เพราะว่าพอเสียบไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแจ็คมันพังวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แหละ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้อะแล้วก็ เปิดไม่ติดก็เนี่ยเป็นบอร์ดเนี้ย บอร์ดเดิมเด๊ะๆเลย โหกลิ่นนี่แบบสุดยอดกลิ่นแห่งความ เรียกว่าอะไรดี กลิ่นแห่งความ engineering นะ สุดยอด ก็พอไปรับมานะ ก็เลยคิดว่า 30 วัน พอได้ แต่ CPU เนี่ย ผมว่าน่าจะอีกหลายวันเลย นะ อย่างดีนะผมก็ว่า อย่างดีนะผมก็คิดว่าขอให้เป็นสักอาทิตย์หน้านะ แล้ว CPU นี่ผมก็ขอให้มันเคลมได้แล้วกัน ค่อนข้างที่จะ คาดหวังนะ กับ CPU ก็วันนี้ก็มีประสบการณ์การเคลมของมาแชร์กัน ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเนี่ย ผมจะมาบอกกล่าวให้นะฮะ ก็นี่ก็เป็นเมนบอร์ดที่ค่อนข้างหายากแล้วนะฮะ เพราะว่า ยุคนี้เนี่ยมัน ไม่มีใครใช้แล้วอะเพราะว่า เหตุผลที่ผมซื้ออันเนี้ย หนึ่งคือ ถูกสองคือ overclock ได้ มันคือ A320 ที่สามารถ overclock ได้แค่นั้นเอง แล้วมันก็จริงๆอ่ะ เนี่ยที่เขาเคลมไว้นะ bus 3,200นะฮะ บอกเลยนี่เคลมไว้ตรงนี้เลย Ryzen CPU bus 3,200 ก็สเปคจริงๆเนี่ยมันประมาณ B450 นะ แต่ว่า ด้วยอาจจะเป็นเรื่องภาคจ่ายไฟที่ โอ้สงสัยต้องแกะมาอีกรอบนึงอะนะ นี่ อาจจะเป็นเรื่องภาคจ่ายไฟนะที่แพ้ B450 ฮะ เพราะว่า B450 บางตัวภาคจ่ายไฟมันจะเยอะกว่านี้นะฮะ เนี่ยพวกนี้ แล้วก็ ตัวจ่ายไฟ CPU อ่ะเนี่ย ตรงเนี้ยช่องเสียบตรงเนี้ย มันก็จะเป็น8 pin นะ อันนี้เป็น4 pin นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะแพ้แค่นั้นแหละ เพราะนอกนั้นมันก็ ไม่ได้ต่างอะไรกับ B450 เลยฮะ แต่ว่าอันนี้ผมบอกเลย ดี แม่งคุ้มมาก ตอนนั้นผมซื้อมา พันเท่าไหร่อ่ะพันกว่าๆเอง ไม่ถึงพันปลายๆด้วยพันแบบ พันกลางๆเลย อันเนี้ยจำได้ พันกว่าบาทอ่ะ ซึ่งคุ้มมาก ผมใช้นี่ สุดยอดอันนี้ นั่นแหละ ก็ มาแชร์กันมีแค่นี้แหละ ไม่ได้มาบ่นนะ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าการเคลมนั้นน่ะ ถ้าเขาบอกว่ากี่วันอ่ะ เราก็ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวพอเขาโทรมาเราก็ถึงจะรู้เองนะว่ามันกี่วัน มันแล้วแต่ของนะจริงๆ ของผมมันอาจจะแบบ หาตัวใหม่ไม่ได้ หาตัวใหม่เขาก็อาจจะขาดทุนอะไรอย่างนี้ หรือว่ามันไม่ได้พังเยอะ มันเป็นอะไรนิดหน่อยก็ เขาก็อาจจะ ทำกลับมาได้มันชิวๆหรอมั้ง ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนก็เลยใช้ตัวเดิม แต่ CPU เนี่ย รอเลย รอเลย บอกเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือถ้าแชร์ไม่ไหวเนี่ยก็กด Subscribe ให้ก็ยังดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมว่าจะ จัดสเปคงบสักแบบประมาณ งบสัก30,000นะ อะไรอย่างนี้ เห็นมีคนต้องการอยู่งบ20,000งบ30,000อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นงบ40,000นะฮะ แต่อาจจะเอาเป็นแบบไม่รวมจอแล้วกันนะครับ เพราะว่าการที่เอามารวมจอนะค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาดูคลิปผมนะฮะสำหรับวันนี้ต้อง ลาไปก่อน แล้วเจอกัน บ๊ายบาย จุกรู